ผมคิดว่าคู่นี้เป็นรองเท้า Daily Trainer ที่คุ้มค่าคุ้มราคาที่สุดประจำปี สองพันยี่สิบห้า ปีนี้เลยนะครับ ตอนนี้อยู่ใน top สาม แน่นอน สรุปจบคลิปกันแค่นี้แหละ <laughs> เอามาเดี๋ยวรีวิวเต็มๆกับ Qiaodan Wind สาม TR กันนะครับเพื่อนๆครับ คู่นี้เป็นรองเท้า Daily Trainer นะครับ จอจุดเด่นของรองเท้ารุ่นนี้นะครับ มีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ จุดที่หนึ่งนะครับ โฟมใช้ Q Kung Fu Pro นะฮะ เฉียวตันนี่ก็จะใช้ชื่อโฟมว่ากังฟูตลอดเลยนะ Q Kung Fu Pro นะครับ เป็น Super Critical อี วี เอ Foam นะครับ มีความนุ่มยืดหยุ่นดีนะครับ นี่เดี๋ยวนะผมสามารถงอได้ด้วย ที่งอได้แบบนี้นะครับ เพราะว่ามันมีแค่ แผ่นไนลอน ซึ่งไม่ได้เป็น plate เต็มๆนะ มันมีแค่แผ่นนะครับ แผ่นไนลอน เราสามารถงอตรงนี้ได้ เพราะมันยังไม่มีแผ่นแบบเต็มๆไง มันมีแค่ตรงกลางนี้เท่านั้นเอง เป็นแผ่นไนลอนนะครับ ที่ช่วยเติมเรื่องความมั่นคงเข้ามานะครับ คิว ที บี เอส นะครับ แล้วก็หน้าผ้าเป็น น่าจะเป็นผ้า Engineer Mesh แหละ แล้วก็มีการ เอ่อ เล่นสี ใส่ลวดลายของรองเท้าคู่นี้เข้าไปหน่อยนะครับ รองเท้าเป็นสีเทานะ แต่ก็เล่นสีสีเงินเข้าไปให้มันดู มันเหมือนรองเท้าแบบ ไลฟ์สไตล์อ่ะที่เขาใช้สีเทาแล้วมีเงินตัดด้วยครับ ก็เอามาใส่ในรองเท้าวิ่งได้ด้วยนะ โอเค ลิ้นรองเท้าเป็นแบบหนาพอประมาณนะครับ ไม่ได้หนามากนะครับ คู่นี้ สิบ ยู เอส Made in China รองเท้าจีนก็ต้อง Made in China สิ จะไป Made in ที่ไหนล่ะ บุรอบข้อเท้าตรงนี้ก็มีความหนากำลังดีนะครับ Heel Counter พอกดได้ไม่ได้แข็งมากมายเท่าไหร่นัก เชือกเป็นไนลอนธรรมดาธรรมดาเลยนะครับ ส้นเท้าคู่นี้นะครับ สูงอยู่ที่ สามสิบเก้า มิลลิเมตรนะครับ หน้าเท้าสูงที่ สามสิบสี่ มิล drop อยู่ที่ ห้า ครับ น้ำหนักอยู่ที่ สองร้อยหกสิบสาม กรัมในขนาด สิบ ยู เอส แต่ราคาขายนี่แหละ ที่มันเร้าใจมากๆเลย ต่ำที่สุดที่ผมเห็นคือ เก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด บาท ไม่ถึง หนึ่งพัน นะคิดดูแล้วกัน ถึงได้บอกว่ามันคุ้มค่ามากไง อ่ะ มาดู เอาโซ เอาโซก็ให้มาเต็ม ให้มาตั้งแต่หน้าเท้าจนถึงส้นเท้าแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็มีความหนาด้วย เป็นรองเท้า Daily Trainer เพราะฉะนั้น เอาโซต้องหนาหน่อย เพื่อให้เรานั้นสามารถใช้งานได้ทุกๆวัน นะครับ แล้วก็มีความทนทานใช้งานได้อย่างน้อยๆ ผมคิดว่าประมาณ เจ็ดร้อยถึงแปดร้อย โลเนี่ยสบายๆเลยสำหรับรองเท้าคู่นี้นะครับ Qiaodan Wind สาม TR นะครับ เดี๋ยวไปฟังความเห็นของผมหลังจากที่รีวิวใส่คู่นี้กันแล้วว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เชิญครับ โอเคครับเพื่อนๆครับ ทดสอบเจ้าตัว Wind สาม TR นะครับ เดี๋ยวผมลอง fitting ให้เพื่อนๆดูก่อนนะครับ ว่าคู่นี้ใส่แล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ
เรามาดู fitting ของรองเท้าคู่นี้กันนะครับ Wind สาม TR ของเฉียวตันนะครับ เท้าผมยาว สองหกห้า นะ เท้าผมยาว สองหกห้า ผมใส่ที่เบอร์ ส สิบสี่ สิบ ยู เอส สองแปดศูนย์ นะครับ คือบวกมา หนึ่งจุดห้า เซนนะ ผมว่าเฉียวตันเนี่ยทำไซส์ตรงแล้ว ดูสิ เหลือประมาณนี้ นี่นิ้วโป้งผมอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็รองเท้านะ ส่วนเหลือส่วนต่างจะประมาณนี้นะครับ ก็คือใกล้เคียงกับแบรนด์อื่นๆเลย เพราะฉะนั้นเฉียวตันนี่ทำรองเท้ามาได้ตรงไซส์แล้วนะครับ ตรงกับแบรนด์ทั่วๆไปแล้ว เพราะฉะนั้นเพื่อนๆคนไหนใส่ ยู เอส เท่าไหร่นะครับ ก็อาจจะเลือกที่บวกหนึ่งเซนก็ได้ปกตินะครับ แต่ก็ถ้าใครที่จะวิ่งยาวๆหน่อย ผมก็จะแนะนำว่าบวก หนึ่งจุดห้า เซนเหมือนผมนี่แหละ เผื่อเท้ามันบวมเท้ามันขยายขึ้นมานิดนึงนะ เราจะได้ไม่อึดอัดแล้วก็เสียดสีมากจนเกินไปนะครับ บริเวณข้างเท้าตรงนี้ก็อู้เหลือบานเลย สบายๆนะ เป็นรองเท้าแบบ Daily Trainer สบายๆ อ่ะทีนี้มาดูด้านข้าง ด้านข้างตรงนี้ก็กระชับดีนะครับ ผมไม่รู้สึกถูกดันอุ้งเท้าตรงนี้ไม่แน่นมากนักนะครับ แล้วก็ส้นเท้าตรงนี้ก็ กระชับนะครับ เข้ารูปดีไม่มีปัญหาเวลาวิ่งก็ไม่เสียดสี แล้วก็ไม่รู้สึกแบบส้นหลุดด้วยนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ fitting ของ Wind สาม ที อาร์ ครับเพื่อนๆครับ
กลับมานะครับ fitting แล้วเรียบร้อย ตอนนี้ยืนอยู่บนตัว Wind สาม ที อาร์ แล้ว เรายืนเนี่ยเราไม่รู้สึกถูกดันอุ้งเท้านะครับ ผมยืนได้แบบเต็มๆ สบายๆเลย ตัวแพลตฟอร์มรองเท้าเนี่ยก็ถือว่ากว้างทีเดียวนะครับ แต่ถ้าเกิดคนที่มีเท้าหน้ากว้าง ผมว่าอาจจะต้องเผื่อไซส์นิดนึงนะ เพราะว่าคู่นี้มันไม่ได้ออกแบบมาให้สำหรับคนเท้าหน้ากว้างโดยเฉพาะนะครับ ส่วนใครที่เท้าแบนเท้าล้มนะครับ อาจจะลองดูตัวเฉียวตันวายนะ คู่นี้มันไม่ได้ออกแบบมาขนาดนั้น บริเวณอุ้งเท้าเนี่ยมันไม่ได้เสริมมาให้มันแน่นนะครับ มันเป็นรองเท้า Daily Trainer สำหรับคนเท้าปกติ แล้วก็ feeling ของโฟมนะครับ กังฟูโปรเต็มเต็มก้อนเนี่ย มันมีความนุ่มนวลเนียนเท้าเลยอะคือผมว่า character ของเฉียวตันอะไล่ตั้งแต่ตัว พี บี พี บี สี่ และที่ผมเคยลองนะ พี บี ห้า ที่ลองอยู่ ก็รู้สึกว่า feeling ของโฟม การปรับจูนโฟมของเขาอะมันไม่กระด้าง แล้วก็ไม่ยวบ มันไม่ไม่ได้ออกไปทางใดทางหนึ่งอย่างเห็นได้ชัด เขาอยู่ตรงกลาง จูนสูตรตรงกลางให้มันแบบกลมๆกลมๆหน่อยนะครับ นะ ตัวที่เป็นทำความเร็วก็ตอบสนองดี แล้วก็ยังมีความนุ่มๆนิดนึงอะไรเงี้ย คู่นี้ก็คือเหมือนกันนะครับ มีความนุ่มจางๆนะ แต่ไม่ได้แข็งกระด้างจนเกินไปนะครับ feeling โฟมแบบใส่ Daily Trainer จริงๆอ่ะ แล้วก็รู้สึกว่าพอเราใส่แล้วเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเรา enjoy ไปตลอดเส้นทางที่เราวิ่งนะครับ ถ้าเราซ้อมมานะ เออ แต่ผมใส่คู่นี้เนี่ยไกลสุดก็คือ สิบแปด โล อยากลองเลยว่าในรองเท้าระดับราคาประมาณพันกว่าบาทเนี่ยนะครับ มันสามารถพาเราไปได้ไกลขนาดไหน จริงๆไปได้ไกลกว่านั้นนะ แต่ก็เหนื่อยแล้ว ก็ซ้อมแค่ สิบแปด โล มันก็โอเคครับ ตอนที่ใส่ซ้อม สิบแปด โลเนี่ย หน้าผ้าระบายอากาศได้นะครับ ไม่มีปัญหา มีอบร้อนนิดหน่อยนะครับ แต่ก็ยังพอไปได้อยู่นะ แล้วก็ตัวโฟม feeling อย่างที่บอกไปว่ามันเรารู้สึก enjoy ไปตลอดทาง เราไม่ได้รู้สึกว่าถูกเค้นถูกเร่งความเร็วอะไรมากเท่าไหร่นักนะครับ ผมก็วิ่งแบบ easy ธรรมดาเลย ประมาณสัก pace เอ่อ ถ้าวันนั้นจำไม่ผิดประมาณสักหกกลางๆถึงเจ็ดต้นๆแถวๆเนี้ยก็ไล่แบบเนี้ยไปเรื่อยๆ ก็จอยๆไป แล้วก็พอจะขยับความเร็วขึ้นมาหน่อยเนี่ยนะครับ รองเท้ามันไม่ค่อยตอบสนอง <laughs> เออ อันเนี้ยก็แอบจะเรียกว่าเซ็งไหม มันไม่เซ็งแต่เราเราเข้าใจได้ว่ารองเท้ามันมันถูกออกแบบมาทำมาเพื่อแค่นี้ไง คือแค่ Daily Trainer ใส่สักหกครึ่งพอแล้วอ่ะ ไปเร็วกว่านั้นอ่ะไม่ได้ละ ผมว่ารองเท้ามันไม่ได้พัฒนามาเพื่อให้ใส่ทำความเร็วแบบเร่งตอบสนองอะไรแบบให้ให้เรารู้สึกแบบนั้นนะครับ มันไม่มีเลยนะครับ มันก็พาเราไหลๆจอยๆไปตลอดเส้นทางแบบนี้มากกว่า ถ้าไปเร่งทำความเร็วนะ ผมว่าขยับไปเล่นรุ่นอื่น ไปเล่นตัว พี บี ก็ได้นะครับ เฉียวตัน พี บี สี่ ที่ผมรีวิวไปแล้ว หรือว่า พี บี ห้า อย่างเงี้ย น่าจะตอบโจทย์มากกว่านะครับ ทีนี้เรื่องความมั่นคงรองเท้าคู่นี้นะครับ ถือว่ามั่นคงได้ดีทีเดียว โฟมแม้ว่าจะนุ่มแต่ไม่ยวบ แล้วก็ไม่ได้แข็งกระด้าง อย่างที่บอกไปว่ามันจอยๆทุกเส้นทาง ความมั่นคงดีนะครับ วิ่งลงเท้าได้แบบมั่นใจหายห่วงแน่นอน คู่นี้เหมาะกับใครบ้างนะครับ มือใหม่ อันนี้ผมแนะนำนะ หารองเท้าราคาไม่แพงนะครับ พันต้นๆ ไม่ถึงพันบ้างในบางช่วงบางเวลา feeling แบบนุ่มสบาย ปล่อยไหลได้ วิ่งแบบจอยๆ ตลอดเส้นทางนะครับ อยากจะขยับความเร็วขึ้นมาหน่อยไหม ได้นิดนึง แต่ไม่ไม่เต็มที่ก็สามารถเอาคู่นี้เป็นตัวเลือกได้ ส่วนใครที่วิ่งมานานแล้ว แล้วก็อยากจะหารองเท้าแบบไว้สำหรับ Recovery Run หรือว่าเป็น Easy Run ธรรมดา แล้วก็หางบไม่แพงมาก เพราะว่าลงทุนซื้อคาร์บอนไปเยอะ <laughs> จ่ายเงินซื้อพวกรองเท้าตัวซิ่ง ตัวแข่งตัวซ้อมทำความเร็วไปเยอะแล้วนะครับ ก็มีคู่นี้แหละ ราคาไม่แพงก็ถือว่าเอามาใส่ทดแทนกันได้ในวันที่คุณอยากจะ Recovery Run หลังจากที่ใส่รองเท้าคาร์บอนเอาไปซ้อมมาแล้วเรียบร้อย แล้วก็มาใส่คู่นี้ Recovery ได้นะครับ หรือใส่เป็นรองเท้า Easy ธรรมดาก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็ตอบโจทย์สำหรับคนกลุ่มนี้ด้วยนะ เออ เลือกใช้รองเท้าให้มันเหมาะนะครับผม ทั้งหมดก็เป็นความเห็นของผมกับรองเท้าคู่นี้นะครับ Qiaodan Wind สาม ที อาร์ รองเท้า Daily Trainer ที่ราคาคุ้มค่าที่สุด ผมอยากยกให้ว่ามันเป็นรองเท้าที่คุ้มค่าที่สุดแห่งปีนะ แต่ตอนนี้มันก็เหลือเวลาอีกสักประมาณ สี่ เดือนนะ อาจจะมีคู่อื่นก็ได้ที่ดีกว่านี้ ยังไม่รู้นะครับ แต่ตอนนี้ถือว่าเป็นหนึ่งในสามรองเท้า Daily Trainer ที่คุ้มค่าที่สุดแห่งปี และอยากแนะนำให้เพื่อนๆลองรองเท้าคู่นี้ดูนะครับ กลับมาที่สตูดิโอของเรานะครับ ข้อมูลเพิ่มเติมสำหรับรองเท้าคู่นี้ Qiaodan Wind สาม ที อาร์ นะครับ ส้นเท้าสูง สามสิบเก้า หน้าเท้าสูง สามสิบสี่ drop คู่นี้อยู่ที่ ห้า นะครับ น้ำหนัก สองร้อยหกสิบสาม กรัมในขนาด สิบ ยู เอส นะครับ ราคาขายต่ำสุดที่เจอคือ เก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด บาท ไม่ถึง หนึ่งพัน กับดีไซน์แบบนี้ และความลงตัวที่รองเท้าคู่นี้มอบให้กับเรานะครับ เพื่อนๆคิดว่ามันเหมาะสมไหมที่จะเป็น top สาม รองเท้าสุดคุ้มแห่งปีประจำปีนี้นะครับ ช่วยคอมเมนต์บอกกันทีนะฮะสำหรับ Qiaodan Wind สาม ที อาร์ นะฮะหรือถ้าเพื่อนๆอยากจะพูดคุยกันต่อเกี่ยวกับเรื่องของรองเท้าวิ่งนะครับ รวมไปถึงเจ้าคู่นี้ด้วยนะครับ ก็สามารถสแกน คิว อาร์ ท้ายคลิปเข้าห้องไลน์ของผม ห้าKRC เราจะวิ่ง ห้า โลตลอดไป และพูดคุยเรื่องราวเกี่ยวกับรองเท้าวิ่งกันได้นะครับ ในห้องนั้นก็จะมีผมและก็มีเพื่อนๆอีกหลายๆคนเลยนะครับ ที่มีความสนใจเรื่องเดียวกันเรื่องของรองเท้าวิ่ง และเรื่องของการวิ่งนะครับ และสุดท้ายนะครับ ย้ำกับเพื่อนๆเสมอๆนะครับ ว่าไม่มีรองเท้าคู่ไหนที่ดีที่สุดนะครับ แม้ว่าคู่นี้มันจะสุดคุ้มแค่ไหนก็ตามนะครับ แต่มันจะมีรองเท้าที่เหมาะสมที่สุดสำหรับคุณครับ ลาทุกคนไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ